สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการอีสานเช้านี้วันพฤหัสที่ 30 พฤษภาคม 2567 มื้อนี้อยู่กับวารีสนอวาทีและคุณพัชระดวงสูงเนินค่ะ
เช่นเคยครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรับชมรายการอีสานเช้านี้นะครับได้เป็นประจำวันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์ครับ9โมงจนฮอด10โมงก็มีหลากหลายช่องทางครับช่องทางแรกก็กดไปที่หมายเลข11ครับ NBT TV อีสานหรือว่าไผสิรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไปที่เพจ Facebook ครับ NBT UBON หรือว่าไผบ่สะดวกรับชมสดๆนะครับก็สามารถติดตามรายการต่างๆของ NBT TV อีสานย้อนหลังได้ที่ YouTube ครับ NBT 11 UBON ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวสารมากมายเลยค่ะ
แม่นครับ
ถือว่าในช่วงนี้นะคะก็เพิ่งผ่านนะคะของห่วงของการประกาศรายชื่อผู้สมัครสวมานะคะ แล้วก็ห่วงต่อไปในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะก็สิเป็นการเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแบบไล่ระดับค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการเกาะติดนะครับสมาชิกวุฒิสภาว่าสิเป็นแนวใดต่ออีสานสนิทกับซิมีในช่วงการเกาะติดเลือกตั้งมามอบข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังรวมไปถึงครับคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็สิมีโรคระบาดเกิดขึ้นครับในจังหวัดอุบลราชธานีนั่นก็คือในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าครับจนให้ปศุสัตว์อุบลราชธานีได้ออกมาประกาศคุมพื้นที่ชั่วคราวนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมีการพูดคุยกันสดๆ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านทางโทรศัพท์ด้วย
แม่นค่ะ
รวมไปถึงนะครับการพูดคุยว่าเกิดมาได้แนวใดวิธีการป้องกันและก็จะมีการตรวจสอบต่อไปแนวใดหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาสอบถามก็ได้เฮาก็สิเป็นสื่อกลางในการถามข้อสงสัยต่างๆได้ครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
แต่ในช่วงแรกนะครับสิขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับขอเชิญคุณผู้ชมนะครับไปติดตามรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบชุดอนาราชลมเย็นครับมื้อนี้เสนอตอนพระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาครับ
พระมหากรุณาธิคุณทรงก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสนับสนุนให้กรมสามัญศึกษาที่ปัจจุบันคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่งได้แก่ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 จังหวัดนครพนมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 จังหวัดกำแพงเพชรโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 จังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 จังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 จังหวัดสงขลาและโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทรงพระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัยอาทิคอมพิวเตอร์โทรทัศน์วีดิทัศน์เพื่อพัฒนาและยกระดับการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนที่ดีของนักเรียน พระองค์ทรงทราบดีว่าเยาวชนในถิ่นทุรกันดารยังด้อยโอกาสในด้านการศึกษา ซึ่งทั้ง 6 โรงเรียนดังกล่าวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ด้วยพระองค์เองพร้อมพระราชทานคำแนะนำและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนอาทิ โครงการอาชีพอิสระรวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนทรงติดตามผลการศึกษาและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ
ค่ะเดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระ เกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เริ่มต้นกันที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ณ วัดสะเกต ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ พระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายเสนีสมเขียวหวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีส่วนราชการภาคเอกชน ประชาชนและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ พร้อมกับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชน เข้าวัดปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนา เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ยึดหลักพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิตประจำวัน
ส่วนที่จังหวัดยโสธรนะครับ ณ วัดกระจาบนอก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร นายชรินทร์ทองสุขครับผู้ราชการจังหวัดยโสธร มอบหมายนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวงศาจารย์เจ้าคณะจังหวัดยโสธร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดและอำเภอป่าติ้ว พร้อมด้วยนะครับพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี ในโอกาสนี้ครับประธานฝ่ายคฤหัสถ์และก็หัวหน้าส่วนราชการได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์พร้อมกันนี้พระสงฆ์ได้อนุโมทนาให้พระพุทธศาสนิกชนกรวดน้ำรับพรหลังเสร็จพิธีก็ได้นำร่วมพิธีนะครับก็ได้นำผู้ร่วมพิธีร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเหตุความสะอาดร่วมกันครับ
เช่นเดียวกันกับทางจังหวัดนครพนมค่ะ มีการร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครพนม ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระศรีวิสุทธินายกเป็นเจ้าคณะจังหวัดนครพนม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการ ศาลทหาร ตำรวจ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมในพิธี ณ วัดศรีเทพประดิษฐาราม เพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์นิกรทุกท่านค่ะ ทุกหมู่เหล่าร่วมกันเฮ็ดความดี ถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชน และยังเป็นการเฮ็ดให้สังคมค่ะขออภัยค่ะ เกิดความสงบร่มเย็นสันติสุข โดยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นการสอนใจประชาชนให้มีสติ ให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีบ่ประมาทกับการใช้ชีวิต จึงสิสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม และเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในชาติให้มั่นคงอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่วัดทุ่งสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับนายวสันต์ชิงชนะนะครับรองผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานฝ่ายฆราวาสและก็มีพระราชวิมลโมรีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายมหานิกาย ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีนำคณะสงฆ์นะครับและประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทางจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ร่วมกันจัดขึ้นนะครับทุกวันที่ 28 ของเดือน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชน และยังเหตุให้สังคมนะครับเกิดความสงบร่มเย็นสันติสุข ด้วยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เป็นการสอนใจประชาชนให้มีสติ ให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีบ่ประมาทกับการใช้ชีวิตสิสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองครองธรรม โดยมีประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์จำนวนมากนะครับให้ความสนใจและก็พร้อมใจกันนะครับสวมใส่เสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์ ร่วมกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพร้อมเพรียง แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีที่พระสงฆ์นิกรชาวไทย มีต่อสถาบันหลักของชาตินั่นก็คือ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ค่ะไปรับชมภาษากันต่อนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จิตอาสาพระราชทาน 904 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 56 บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยกำลังพลทหารจิตอาสาพระราชทาน 904 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จังหวัดอุบลราชธานี ยังคงรวมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 มิถุนายน 2567 ค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 นะครับด้วยโรงพยาบาลต่างๆนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน รวมถึงในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี ประสบปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรอง เหตุให้กำลังทหารจิตอาสาพระราชทาน 904 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย รวมถึงประชาชนในพื้นที่ร่วมกันมาบริจาคโลหิต ให้กับคลังเลือดกลางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 อีกทั้งนะครับเพื่อให้มีโลหิตสำรองให้เพียงพอต่อความต้องการของจำนวนผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง การสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับการใช้ทางการแพทย์ โดยปฏิบัติตามมาตรการของการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดสำหรับโลหิตสำรองที่ได้ในเถื่อนี้นะครับมีจำนวนกว่า 11,250 ซีซีพร้อมทั้งนะครับประชาสัมพันธ์เชิญประชาชนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มาร่วมบริจาคโลหิตตามโรงพยาบาลไกลบ้านของท่านครับ
ค่ะทางด้านจังหวัดมุกดาหารค่ะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสำคัญของชาติไทยวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ นายบุญเรื่องเมฆฉิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารรับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารให้เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันสำคัญของชาติไทยวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีปลัดจังหวัดมุกดาหารนายอำเภอเมืองมุกดาหารหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดจิตอาสาพระราชทานนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมกิจกรรมเฮ็ดความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์และมีการเก็บผักตบชวาณฝายน้ำล้นห้วยโปบ้านสงเปื่อยตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ครับต่อมาสิพาคุณผู้ชมไปเบิงในเรื่องของพยากรณ์อากาศกันแน่เช้านี้นะครับทางภาคอีสานของเราจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ถือว่าอากาศดีแดดอ่อนๆหรือว่าจะมีบางพื้นที่ก็มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่เดี๋ยวเราสิไปติดตามกันกับพยากรณ์อากาศสถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณปริวัติน้ำดวงครับ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
สวัสดีคุณพัชระคุณวาลีแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีลักษณะที่อาจจะมีเมฆปกคลุมนะครับ ค่อนข้างมากก็จะทำให้อุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ช่วงสักบ่ายๆค่ำๆก็จะมีฝนฟ้าคะนองตกได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาติดตามในส่วนของตัวเลขนะครับ ในเรื่องของปริมาณฝนที่วัดได้ในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในหลายพื้นที่นะครับ ก็วัดปริมาณฝนได้0มิลลิเมตรนะครับ จะมีบางพื้นที่นะครับ เช่นจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ วัดได้3มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดปกคลุมประเทศไทยรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ มาดูสภาพท้องฟ้านะครับ ในช่วงเช้านี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของภาคเลยไปถึงทางด้านตอนกลางของภาคนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ในช่วง 35-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ 25-28 องศาเซลเซียส เรามาดูในส่วนของจังหวัดนะครับ ที่คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองที่มากกว่าบริเวณอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นจังหวัดทางด้านตอนบนของภาคนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย นครพนมนะครับ สกลนคร บึงกาฬ อุดรธานีนะครับ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร แล้วก็ทางจังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ อีกจังหวัดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับ ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตลอดเลยนะครับ ก็จะมีที่เพิ่มมามากขึ้นนะครับ จะเป็นช่วงของวันที่ 31 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ถึงวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ ก็จะมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็ทำให้ฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ด้วยนะครับ ครับสำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม โทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์ 045 244 189 นะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณปริวัตินะครับ ก็สภาพอากาศตอนนี้จะมีฝนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับการจะมีฝนถึง
ค่ะ
30%ก็ต้องติดตามดูแลสุขภาพกันต่อไปครับ
แม่นค่ะ ค่ะในช่วงนี้ก็สิให้คุณผู้ชมได้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นของโรคพิษสุนัขบ้าในช่วงต่อไปกันค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน ตามความเหมาะสม ในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติตลอดปี 2567
ครับกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราสองคนนะครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมภาษณ์สดๆทางโทรศัพท์ในประเด็นที่ว่าปศุสัตว์อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับได้มีการตรวจพบโรคพิษสุนัขบ้านะครับจนมีการสั่งคุมเป็นพื้นที่ชั่วคราวนะครับตอนนี้ คุณจิราวรรณปามุทานะครับได้พร้อมให้ข้อมูลกับเราแล้วนะครับคุณสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าคำถาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตเข้าคำถามแรกเลยนะครับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ของโรคระบาดพิษสุนัขบ้าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ครับ
ในขณะนี้ก็เป็น จุดที่ตรวจพบ ผลบวกของเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในตัวอย่าง 4 ตัวอย่างก็มากที่สุดในจังหวัดอุบล
ค่ะ
ก็คืออำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ ก็ตอนนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเราพบตัวอย่าง ให้ผลบวกต่อโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 11 ตัวอย่าง ก็มีที่ตำบลไร่น้อย 2 ตัวอย่าง
อืม ค่ะ
ตำบลกระโสบ 1 ตัวอย่าง ตำบลขามใหญ่ 5 ตัวอย่าง
ค่ะ
ไร่น้อย โทษทีนะคะ 4 ตัวอย่าง แล้วก็ในเขตพื้นที่ในเมือง 1 ตัวอย่างค่ะ
ครับ
ก็รวมทั้งหมด 11 ตัวอย่าง ก็เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีที่จะพบตัวอย่าง แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีพบเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งที่ตรวจพบ ตัวอย่างที่ให้ผลบวกต่อโรคพิษสุนัขบ้าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ในขณะนี้นะคะ
ครับคืออย่างนี้ครับที่มาของการตรวจพบโรคพิษสุนัขบ้านี่คือทางเนี่ยได้มีการตรวจพบมาจากไหนครับมันเริ่มมาจากอะไรครับ
อันนี้ของเขตที่ตำบลขามใหญ่บ้าน หมู่ 4ตำบลขามใหญ่นะคะ ก็ เริ่มที่ เจ้าของสัตว์
อืม
<coughs> เจ้าของสัตว์ได้เลี้ยงสุนัขจำนวน2ตัว ก็มีน้องจักริดกับน้องอรไทยเป็นสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ เพศผู้อายุ4 ปี 6 เดือน แล้วก็เพศเมียอายุ2 ปี 6 เดือน สุนัขนี้ได้เลี้ยงมานานแล้วประมาณ 3-4 ปีแล้ว ทีนี้มันมีตัวหนึ่งที่แสดงอาการ ป่วยพฤติกรรมเปลี่ยนไป มีอาการ กัดสุนัขอีกตัวในบ้านแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ มีอาการ ดุร้าย
อืม
อืม
กัดสิ่งของ เดินโซเซ
ครับ
ตัวแข็ง
ค่ะ
เจ้าของก็คือคุณ ณัฐรีวันก็เลยนำสุนัขตัวที่ป่วยนะคะแล้วก็ตัวที่ถูกกัด ไปหาหมอที่คลินิก
ก็คือสรุปง่ายๆว่าคือทางเจ้าของของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงว่ามีการแบบแตกต่างไปจาก
ใกล้บ้าน
อา
เดิมมีการเปลี่ยนไปใช่ไหมครับมีการดุร้ายขึ้น
เปลี่ยนแปลง ใช่ค่ะ
ก็เลยได้เอาไปพบก็เลยตรวจมาว่าเกิดก็พอสรุปผลตรวจออกมาก็เกิดว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเหรอครับ
ตอนนี้ก็ไปเก็บตัวอย่าง
อ๋อ
ส่งตรวจตอนนี้คือการตรวจตัวอย่างเนี่ยมันต้องสุนัขต้องเสียชีวิตก่อนหรือ
อ๋อ
อืม
ว่าทำลายให้ตาย
ครับ
แต่ทีนี้ในกรณีของน้องอรไทยสุนัขเพศเมียที่เขาเลี้ยงอยู่ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่เราไปเข้าตรวจสอบนี่ก็ยังไม่ตายพอกลับมาที่สำนักงานก็ตอนเย็น เจ้าของสัตว์ได้แจ้งว่าสุนัขได้ตัวที่ป่วยได้ตายแล้ว ก็เลยเข้าไปเก็บตัวอย่างส่งตรวจที่
อืม
ห้องปฏิบัติการศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็ได้รับแจ้งว่า ตัวอย่างที่ส่งตรวจให้ผลบวกพบเชื้อโรคไวรัสพิษสุนัขบ้า
อืม
ก็ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
ทราบผลเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม
โอเค
2567 ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากการตรวจพบแล้วอะค่ะในขั้นตอนของการดำเนินการเนี่ยค่ะในขั้นแรกเนี่ยคือเรามีการทำการยังไงบ้างคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ยังได้ยินชัดเจนอยู่ไหมครับ
ขั้นแรกที่ดำเนินการค่ะ ขั้นแรกที่ดำเนินการก็คือ
ค่ะ
หลังจากที่ มีการแจ้งผลตรวจจากห้องปฏิบัติการ มาแล้วก็จะมีการประสานภาคีเครือข่ายก็คือโรงพยาบาล ตำบลด้ามพร้าแล้วก็เทศบาลคำใหญ่ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอออกสอบสวนโรคพิษสุนัขบ้าที่จุดเกิดเหตุก็คือบ้านคุณณัฐรีวันสิงห์คำนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่เข้าสอบสวนโรคระบาดเสร็จแล้วก็ร่วมกันประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลประเมินสถานการณ์ วางแผนควบคุมโรค อันดับที่สองก็คือหลังจากประชุมเสร็จก็ประกาศกำหนดเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราวตามพระราชบัญญัติ
ค่ะ
โรคระบาดสัตว์พ.ศ. 2550 โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 ประกาศกำหนดเขต โรคระบาดสัตว์ชั่วคราว 30 วันในพื้นที่
ค่ะ
รัศมีไม่เกิน 5 กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุ อันนี้ก็คือประกาศอันดับ 3 ก็คือ หลังจากที่ประกาศแล้วก็แจ้ง รายงานการประกาศโรค ไปยังพื้นที่ บริเวณรอบรัศมี 5 กิโล แล้วก็แจ้งคณะอนุกรรมการ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าระดับ